ค่ะพี่หญิงค่ะ
สวัสดีครับพี่หญิงครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาตามแนวทางกับพี่หญิงค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ คลิปความฝันของพี่หญิงเลขเขาเนาะค่ะ เพิ่นฝันคลิปแรกเลยฝันว่าเจ้าของได้อุ้มท้องแล้วก็คลอดลูกเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
เลขของเพิ่นเข่าค่ะ ยกโชว์นี่ค่ะ พี่หญิง
สองสี่หนึ่งเนาะเป็นไหมาสองสี่หนึ่งครับ
ค่ะ
ตัดเหรียญเนาะ
อายุเพิ่นเนาะค่ะสามสิบเก้าปีเนาะค่ะพี่หญิงในมือค่ะ
อืมสามสิบเก้าปี
ค่ะ สามสิบเก้าปีถ้ากลับหัวกับเข่าค่ะสามหกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อายุสามสิบเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันผู้ใดกลับหัวคือใดค่ะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นตีไห้เนาะค่ะเลขตีจากฝันเพิ่นสองสี่หนึ่งเพิ่นว่า
ครับ
ตัดเลนเนาะค่ะตัวหน้าตัวหลัง
ครับ
เข่าค่ะ ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมสามงวดซ้อนเนาะค่ะ เลขเขามาสามงวดซ้อนแล้วค่ะพี่หญิงค่ะฝันแม่นค่ะ ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะท่านผู้ชม เขางวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะ อันนี้รับปากเพิ่นเนาะค่ะว่าถ้าเลขเขางวดนี้บ่ว่าสิสองโตหรือว่าสามโตก็สิซื้อน้ำแดงมาให้เพิ่นเนาะค่ะก็ได้เฮ็ดตามคำเว้าแล้วค่ะซื้อน้ำแดงมาฝากเพิ่นค่ะให้กุมารน้อยเพิ่นเนาะค่ะ
เหลือแต่รถเนาะ
เหลือแต่รถค่ะ รอบนี้ขอสามโตถ้าได้สามโตสิได้รถพร้อมค่ะสิได้รถมาฝากพร้อมเนาะค่ะ
ครับ
กุมารน้อยขอสามโตค่ะงวดนี้
ครับ
ได้ยินว่าฝันแล้วฝันเมื่อไรพี่หญิง
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
เมื่อคืนเมื่อวานวันก่อน
ขึ้นก่อนเนาะขึ้น
วัน
เมื่อวานนี่
ก่อน
เมื่อวาน
ขึ้นบ้าน
ใช่ใช่
ใช่ไหม คืนบ้านเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้เช้านี้กับเบาท้องพูนมาตามเพิ่นมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะ
แม่นวันที่ยี่สิบสี่ครับ
วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่พฤหัสวันพุธ
อันนี้เพิ่นใส่เสื้อผ้าดำแน่เพราะว่ามาแตาไสค่ะพี่หญิง
บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามาจะทำงาน
มาจากดำนา
มาจากดำหน้าเนาะค่ะต้องมายามมื้อแลงค่ะเพราะว่าเพิ่นไปดำหน้าค่ะท่านผู้ชมถ้ามายามมื้อเช้านี่บ่ทันเนาะค่ะ
อ๋อมาแต่ดำหน้า ครับ ครับ
ไปดำหน้าซ้ำสิขึ้นมากะสิค่ำๆแน่เนาะค่ะ
ใช่
ค่ะ อาจสิเบิ่งบ่สะอาดปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ฝันจังไดพี่หญิงเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าเดินเดินเดินไปไหนรู้ทีนี้ไปเห็นกบกบสี่ตัว กบสี่ตัวแล้วทีนี้ฝันว่าเขาบอกว่า เออ เอาไป เอาไปฝัง เอาไปขังไว้ก่อนสี่มื้อค่อยกินเด้อสองสามมื้อค่อยกิน
ค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบว่า เออว่า ดีใจว่าได้กบเนาะเฝ้ามือนี่เล่นกลับมาเอามาขังไว้ตั้งเฮี้ยนนั่นเอามาขังไว้
อืม
ไว้ พอ ก็เฒ่าก็บอกว่า เก็บไว้ เอาไว้ ไว้แบบว่า สองสามวันอ่ะ ค่อยกิน
อืม
ก็เลยเอาไปขังไว้ สองสามวันค่อยกิน ในความฝันว่า เดินไปไหนไม่เห็นคนแก่ผู้ชาย
ค่ะ
ประมาณ เราเราประมาณหกสิบนี่แหละ แกเอาให้ สี่ตัวกบ
อืม คนแก่ผู้ชาย
ใช่ใช่
เอากบให้สี่ตัว
ใช่ ใช่
แต่เป็นกบตายแล้วเหรอ
อืมเป็นเป็นนี่แหละ
กบเป็นๆยังไม่ตาย
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็เวลาเพิ่นเพิ่นบอกว่าอ้าวอีนางให้ ให้เอาไปเอาไป ขังไว้ซะก่อนเด้อสักสองสามมื้อค่อยกิน
สักสองสามวันค่อยกิน
เออสองสามวันค่อยกิน
อืม แล้วยังไงต่อ
แล้วนี่ในความฝันสะดุ้งตื่นมา
อืมตื่นเลย
อืม
ตื่น ตื่นมาก็มาหุงข้าวหุงน้ำพอดี
อืม
อืม
สองสามวัน
สองสามวันค่อยให้กินเนาะ
เออใช่
อืมครับ
กบนี่ให้มาสี่ตัว
ใช่
กบสี่ตัว
สี่
แต่เป็นคนแก่ให้ เป็นคนแก่ผู้ชาย
ใช่
ครับ
ใช่
รู้จักเขาไหม
ไม่ไม่
ไม่รู้จัก
ใช่
มาคนเดียว
ใช่ใช่
อืม มาคนเดียว
มาคนเดียวเราเดินไปไหนไม่รู้ เดินไปตามทุ่งตามทาเนี่ย
อืม อืมแล้วไปเจอ
ก็เห็น ใช่
เขาเขาเอาเขาเอากบเนี่ยใส่อะไรให้ในความฝัน
ก็ใส่มือนี่แหละ
เอาใส่มือให้เลยเหรอ
ถือ เออ
หยิบใส่มือให้เลย
เออ
อืม สี่ตัว
ใช่ เออบอกว่าเอาจับไว้ แล้วก็เอาไปขังไว้ก่อนเด้อ
อืม
ก็
อืม
สองสามวันค่อยกิน
อ๋อ ฝันสั้นๆแค่นี้
ใช่
อืม
ตีตัวเลขตัวไหนพี่หญิง
ถ้าจะตีนะ กบสี่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ใช่ สี่ศูนย์
สามสามตัวนี้ให้ตัวไหน
สามสอง สองสามวันเนาะ
สองสามพัน
เออ
ก็ต้องเป็นสองสามเยอะ
เดี๋ยว
สองสามวันก็ต้องเป็น
อืม
สอง สามก็ได้ หรือก็ไปเป็น เป็นหนึ่ง เป็นสองก็ได้
อืม
ขอสามตัวก่อน
ขอสามตัวตรงๆใช่ไหม
สามตัวใช่ สามตัวนี้ให้ตัวไหน
สี่ห้าสอง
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 ใช่
สี่นี่มาจากไหน
สี่ก็กบ
กบสี่ตัว
อืม
ใช่
ห้าล่ะ
ห้าก็มือไง
อ๋อเอาใส่มือให้
อืม
เออ
ห้ามือสองล่ะ
เออ สอง ก็สองสามวันไง
อืมสองสามวัน
อืม
อ๋อ
แล้วก็ไปขังไว้สองสามวัน ก็ไปตีเป็นเลขสองก็ได้เป็นเลขสามก็ได้
อันนี้อันนี้พี่หญิงตีให้ พี่หญิงตีให้แบบนี้เนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมจะตีเป็นแบบอื่นอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่หญิงเนาะเพราะแต่ละคนตีตัวเลขไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ ไม่เป็นไร
ถ้าสองตัวล่ะทีนี้
ถ้าสองตัวก็เป็น จะเป็นสองสองตัวนะ
จะให้ตัวไหนใช่
สองศูนย์ปะ
สองศูนย์
สองศูนย์
ใช่
สองมาจากไหน
สองก็มาจากสองสามวัน
สองสามวัน
ใช่
แล้วศูนย์ล่ะ
ศูนย์ก็เป็นแบบกบไง
กบเป็นศูนย์เหรอ
กบก็เป็นสี่สี่ศูนย์แล้วก็ไปขังไว้ ขังอยู่ในไอ ในอะไรนะ
ในกะละมังเหรอ
ไม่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 ในกูถังอ่ะ
ในคู่ถัง
ในถังในถังถังน้ำถัง
ใช่ในถังอ่ะ
ใน
สีใช่ไหม
ถ้า
ความฝันเนี่ยเห็นคู่ถังไหม
เห็นกูถัง
เห็นใช่ไหม
ถังน้ำ
กูถังสีอ่ะ
ถังสีเนาะ
อ๋อ
ถังสีกลมๆอ่ะก็เป็นศูนย์ไง
อ๋อ
สองศูนย์ก็ได้
แล้วไม่มีเก้าเลยพี่หญิง
หืม
กบไม่มีเก้าเลย
ไม่
ไม่มีเก้าใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อในความฝันของพี่หญิงเนี่ยกบจะไม่มีก้าวใช่ไหม
อืม
ใช่
อ่ะ
กบ
ตาม
อืม
จะไม่มีเก้า
ตามความฝันพี่หญิงเนาะ
อ่าเพราะว่า
ใช่ สี่ กบก็เป็นสี่นะ
กบจะเป็นสี่ใช่ไหม
อืม
ใช่
ถ้าถ้าเป็นความฝันของพี่หญิงใช่ไหมเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขไม่เหมือนกัน
ใช่
ครับ
อืม พี่หญิงให้เป็นถ้าสองตัวนี่ให้สองศูนย์
ใช่สองศูนย์
สองศูนย์มีอีกไหมหรือว่ามีแค่นี้
ไม่มี มีแค่นี้แหละ
สามตัวให้ตัวไหนนะ
สามตัวก็ ให้ พูด ไปยังฮะ
ลืมแล้ว <laughs> พี่หญิงลืมเมื่อกี้ตัวไหนนะเมื่อกี้นี่พี่หญิงให้มา
พี่หญิงตีให้สามตัว
อ่ะตีมาให้แล้วเมื่อกี้นี้เนาะ อ่า
ตีไปให้แล้วเนาะ
เนาะเอาเอาเอาตัวที่หญิงตีให้เนาะ
ค่ะสามตัว ถ้าถ้าย้ำจำได้ไหม
ไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้ว อ่ะ
ค่ะสามตัวกับสองตัวเนาะค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเนาะ ครับ
แอดเบิงย้อนหลังเนาะค่ะแล้วก็ จดตัวเลขให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเนาะค่ะเพราะว่าพี่หญิงนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่น
ครับ สี่ห้าสอง
ค่ะ
อืมใช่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 
สี่ห้าสอง
ค่ะ
สี่ห้าสองครับ สี่ห้าสองพี่หญิงให้มาสี่ห้าสองกับสองศูนย์เนาะ
ใช่
เพราะว่าพี่หญิงบอกว่ากบเป็นสี่ห้าเป็นมือใช่ไหม
ใช่ ใช่
สองคือสองสามวัน
ใช่
อ่าสี่ห้าสองกับสองศูนย์
อืม อืม
ใช่
สามตัวสองตัวอ่ะ
สามตัวกับสองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดสิตีเพิ่มจากพี่หญิงเนาะค่ะตีนอกเหนือจากพี่หญิงก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะแต่ขอย้ำเนาะค่ะว่าพี่หญิงนี่ถ้าฝันเห็นกบบ่เป็นเก้าเด้อค่ะบ่ใช่เก้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นฝันเห็นกบนี่เป็นสี่เพิ่นว่าค่ะ
ครับ ครับ
แต่ละคน ฝัน คือกันแต่ว่าตีตัวเลขบ่คือกันค่ะท่านผู้ชม
ใช่
ครับ
สีหมานบ่คือกันเนาะค่ะแม่นบ่คือกันแต่ว่าพี่หญิงนี่แม่นมาแล้วสามงวดติดค่ะท่านผู้ชมก็คือเข้ามาแล้วสามงวดเนาะเพราะว่า
ครับ
เพิ่นฝันนี่ความฝันของเพิ่นเพิ่นสิตีเลขบ่คือหมู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับแต่กับเขา
ลอง ค่ะลองไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆเพิ่นก็ได้ค่ะที่เพิ่นฝันมาแล้วเนาะ ความฝันของเพิ่นเพิ่นตีตัวเลขบ่คือหมู่บอกไว้เลยว่าบ่คือหมู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ครับ
ไม่มีแล้ว
อ่ะ
บ่มีแล้วเนาะค่ะ
มันมีเนาะ
จ้ะ
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ความฝันของพี่หญิงเพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วเนาะครับเนาะถ้าท่านผู้ชมจะตีเป็นอีกตัวหนึ่งก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะแต่ว่าสำหรับพี่หญิงเพิ่นก็ตีมาให้เป็นสูตรของเพิ่นเนาะพี่หญิงเนาะสูตรของเพิ่นแนวทางของเพิ่นความฝันของเพิ่นตียามใดเข้าตลอดครับ
จ้ะ
ค่ะบ่เข้าหน้าก็เข้าหลังเนาะค่ะบ่ตัดกับหมุนอยู่ในหันล่ะค่ะท่านผู้ชมก็คือเข้ามาแล้วสามงวดเนาะค่ะเพิ่งมาตามเพิ่นบ่โดนค่ะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะขอบคุณพี่หญิงหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่หญิงค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพี่หญิงนี่ฝันสั่นๆเพิ่นว่าฝันว่ายางไปในทงไฮทงหน้าแล้วไปพ้อผู้เฒ่าผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นว่าเอากบให้เพิ่นสี่โตเพิ่นว่าพี่หญิงก็รับเอาน้ำเนาะค่ะกำเอาเพิ่นว่ากำใส่มือนี่ละเพิ่นว่าแล้วผู้เฒ่าผู้ชายก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเฮ็ดกินเด้อเพิ่นว่าอีกจักสองสามมื้อจังเฮ็ดกินให้เอาไปขังไว้ซะก่อนเพิ่นว่าค่ะบอกพี่หญิงแนวนี้เนาะค่ะพี่หญิงฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะฝันสั่นๆเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือสี่ห้าสองเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันสี่นี่เพิ่นตีมาจากกบสี่ตัวเพิ่นว่าห้านี่เพิ่นตีมาจากมือเนาะค่ะสองนี่เพิ่นตีมาจากผู้เฒ่าบอกว่าสองถึงสามมือเนาะค่ะเพิ่นจับสองมาใส่เป็นเลขสามตัวสี่ห้าสองค่ะส่วนสองศูนย์นี่เพิ่นก็ตีให้เนาะค่ะสองนี่มาจากสองถึงสามมือเพิ่นว่าค่ะเพิ่นจับสองมาใส่เนาะค่ะศูนย์นี่มาจากคุเพิ่นว่าค่ะคุที่เพิ่นเอาใส่กบเนาะค่ะขังกบไว้เป็นวงกลมเพิ่นฝันเห็นคุนำเพิ่นว่าค่ะเพิ่นตีให้เป็นศูนย์เนาะค่ะเลขสองตัวสองศูนย์เพิ่นว่าค่ะส่วนสามเก้านี่เป็นอายุของพี่หญิงค่ะพี่หญิงนี่อายุสามสิบเก้าปีเพราะว่าพี่หญิงนี่ได้กบเนาะค่ะผู้เฒ่าเอากบให้นะคะติดอายุเพิ่นไว้นำค่ะส่วนเก้าสี่นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะแอดเป็นคนตีให้เนาะค่ะเลขเก้าสี่ผู้เฒ่านี่น้ำเก้าส่วนกบนี่สี่ตัวเนาะค่ะตีง่ายๆเลขสองตัวก็คือเก้าสี่ค่ะถ้าผู้ใดสิเอาสามตัวก็จับเก้าใส่อีกเนาะค่ะน้ำผู้เฒ่าค่ะเป็นเก้าเก้าสี่เนาะค่ะเลขสามตัวค่ะแต่ว่าแอดตีให้แค่สองตัวส่วนสองสามนี่เป็นเลขผู้เฒ่าบอกเพิ่นว่าค่ะเลขผู้เฒ่าบอกสองถึงสามมือเนาะค่ะจังเฮ็ดกบกินเพิ่นว่าค่ะจังขากบเพิ่นว่าขังไว้สองถึงสามมือเนาะค่ะแอดก็เลยจับสองกับสามมาให้เนาะค่ะเป็นเลขผู้เฒ่าบอกค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่หญิงค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพี่หญิงสุขูสุคนค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ